เห็นอยู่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 
เลยเอาปั๊ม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 เอาปั๊มเลย
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันดิ่งลงไปอีกแล้วใจเย็น ใจเย็นป๋าใจเย็น ปั๊มไม่ได้มันมาสองตัว อัดอย่างเดียวไม่ได้
ไว้งัดไว้งัดไว้งัดไว้เข้าใต้ท้องเรืองัดไว้
อืมวิ่งออกอีกแล้วครับเสียงล่อครับ ป๋าอาปากใหญ่ๆไว้
ใจเต้นแล้วนะ
โอ้ป๋าเราแต่ไม่ถอยอย่าให้หลุดมือนะป๋าเด้อ ไม่ไหวบอกนะ
ไหวบอกเลย
ไม่ไหวเปลี่ยนเลย
ไม่ไหวก็บอกนะป๋าอย่าไอ้นี่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ดูดิใครจะเป็น ใครจะชนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาดูฝีมือป๋าเราครับ ทีมงานสวครับ นะครับมาลุ้นกันป๋าเราสู้ไม่ถอยครับถามแล้วยังไหวยังไหว ชูมีปล่อยคันมาแล้วนะโอ้ย เตรียมตัวนะลูกนะ มันถ้ามันมาตัวเดียวมันยอมแล้วนะ ระวังมันจะช่วงที่มันจะแถกมาตรงหัวเรือน่ะมันดิ่งลงไปอีกแล้วน่ะ เออป๋า
เข้ามันเข้าที่เดิม
ป๋าสุดยอดเลยป๋าเนี่ย เออมันแถไงมันพาพวกวิ่งไง
มันนั่นแหละ
อืม สุดยอด สุดยอด คะแนนร้อยให้เกินร้อยเลยป๋ายอมใจ อืมอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมตัวนะลูกนะ
ไกล
อยู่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 ได้อยู่ได้อยู่
มาตัวเดียวแล้ว
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นอีกแป๊บหนึ่ง
โอ้ยมันไปอีกแล้ว
เออป๋าลองตอนตอนงั้นเราลองดูด้วย
ความไว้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 
ไม่ตอนให้มันไปตรงๆก่อนป๋าแล้วก็เราป๋าเอาเอาลงปกติเออ
เออเออ
เออยอมยอมยอมมาแล้วมาแล้ว
ความไว้
ยอมมาแล้วยอมแล้วเชิญแล้วกอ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 
ต่อไม่ค่อยได้
อยู่ไกลดิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาหัว โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้อะ
อย่าใจเย็นเอาก่อนลองไป
ไม่ถึง ไม่ถึง
ใจเย็นๆทำไมมั่นใจไม่ต้องเกี่ยวเดี๋ยวมันตกใจ ไม่หนูต้องจ้วงลงลึกๆถ้าไม่มั่นใจ
มันไม่ถึงมันไม่ถึงอยู่แล้ว
เออนั่นแหละถ้าไม่มั่นใจอย่าอย่าเกี่ยวเดี๋ยวมันตกใจไปกันใหญ่
แล้วมันยอมมาแหละ
นี่มันแถแล้วใจเย็นๆ
ไปแล้ว
เออ
มานี่แล้ว
โอ้ตัวใหญ่เว้ย เข้าตรงนี้นะเอาประมาณนี้นะ มันยอมแล้วล่ะ มาแล้วล่ะยอมแล้วล่ะกอกอปากอกอชั่วโมงนี้กอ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 เอาคันจมจมจุ่มลงจุ่มลงก่อนเดี๋ยวให้มันลอยออกมาก่อนให้มันลอยจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ยอม ใจเย็นๆป๋าอย่าบังไฟป๋าอย่าบังไฟ ป๋าเขามองไม่เห็น
ใต้น้ำกะยาก
ไม่มั่นใจไม่ต้องแหย่เลยกะดีๆให้มันโผล่ผิวน้ำแบบวันนั้นนะพัวเลย เดี๋ยวมันไปกันใหญ่ ถ่ายยาวๆเลยนะครับให้เห็นกันยาวๆชมกันยาวๆเลยนะครับ
ขาสั่นเลยนะ
อันดิ ขนาดเราไม่ได้ไม่ได้อัดเองนะเนี่ยเห็นตัวยังโอ้โหเอาแล้วป๋าขึ้นแล้ว
เห็นตัวหนูยังขาสั่นเลย
เออป๋าใจเย็นยอมแล้ว อ่า ใจเย็นครับอีกอึดใจเดียวป๋าอึดใจเดียว ข้างหลังเป็นยังไงครับ
เขากำลังตะลากอีกตัวหนึ่งอยู่
อย่าเพิ่งเอาลงนะอย่าเพิ่งเอาลงนะ
เขาคู่กันอยู่
เดี๋ยวนะป๋านะใจเย็นนะ ลุ้นช่วยป๋าเขาครับ คือเราไม่ค่อยมีเอานู่นนู่นอ่ะตัวคุ้งขาวๆนู่นอ่ะอยู่ล่างนั่นอ่ะ
โอ้ยอย่างใหญ่อะ
อืม ถ้าไม่ไหวก็จุ่มลงไปนะป๋าจุ่มลงไป
ใต้น้ำ
อ่าจุ่มลงไปพักจะได้พักแขน ใช่ครับ จะได้พักแขนไปในตัว อ่าเดี๋ยวมันควงสว่านเดี๋ยวมันก็ยอมขึ้น ป๋าจะได้พักด้วยไง
มันหมุนแล้วมันหมุนแล้ว
อ่า
เอาเอาเก็บเก็บเก็บ เออเก็บเลยนี่แหละจังหวะนี้เก็บเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ จังหวะมันแถก็เอา
อ่านี่แหละ
การระวังให้ไวนะลูกนะมันแถแล้วหงายท้องแล้วนะ
เก็บเลย
ไปตรงไหนได้ก็ไป
เอาละเก็บเลย
ไปตรงไหนได้ก็ไปการ
โอ้โหมันมุดอีกแล้วมันมุดอีกแล้ว
ป๋าดิ่งครับโอเค ป๋าบังไฟ ป๋ามองไม่เห็น โอ้ยป๋า
งัดขึ้นมามันยอมแล้วงัดขึ้นมา
ยังยังยังงัดไม่ได้หรอก
นี่งัดขึ้นมาแล้ว
เห็นขาวๆมาแล้วป๋า
เออ เอาละ
ป๋าจับจับโคนโคนคันคันกลางคันเออ
เออนั่นแหละเอาละ
มันจะได้มีเรี่ยวแรง
งัดขึ้นมา
ป๋าป๋าการวิ่งข้างหลังวิ่งหลังเอาให้มั่นใจนะลูกนะ
อุ้ยลงมาอีกละ
ป๋าดิ่ง
อุ้ย
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ต้องประสานงากันคนเนี่ย
ตั้งคันให้ได้เอาละตั้งได้แล้วทีเนี้ยทีนี้ทีนี้เสร็จแน่ฮะ
มาแล้ว อ่ะเอามาแล้วมายอมแล้วมา
เอา เอาเอา
ก็มาก็มาอย่าอย่า เอาพวก
อุ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยหนูดึงสุดแรงแล้ว
ตะขอติดมันอีก
ตอบจะขอหลุด
โอ้ย
โอ้เมื่อกี้สุดแรงแล้ว
เอานี่สวิงมาสวิงมาสวิง
ไปเลยทีนี้
ขาด
โอ้ย
ตกใจเอาตะตะขอนี่ต่อเอาตะขอนี่ต่อ
ตาย
โอ้ยเนาะ
โอ้เมื่อกี้สุดแรงแล้วเนี่ย
สุดแรงแล้วมันลื่นไง หืมโอ้เสียวใจเย็นปะ
เพราะว่าตะขออีกอันนึงไม่น่าจะนี่แล้วล่ะ
ไม่มันก็ยังช่วยได้อ่ะ ใจเย็นๆ เผื่อตะขอมันอยู่
เป็นแถวเหงือก
เมื่อกี้นี่เข้าเต็มเต็มเลยนะ
โคนหาง
เนี่ยอันเนี้ยเข้าไงโคนหางเหรอ แถวเหงือกเลยผมว่า
การไอมานี่มาถ่ายพ่อมา มาถ่ายพ่อมาเดี๋ยวจัดการเอง พ่อถ่ายอยู่นะ มามาป้าผมจัดการเอง
ไอ้ด้ามมันอยู่ไอ้ด้ามมันอยู่ไหมไอ้อันเมื่อกี้ด้ามมัน
จัดการเอง
ดาวครับ
หล่นนะ
ตัวเล็กอยู่ได้ไงอ่ะ
เอาสวิงมาช่วยหน่อยสวิงสวิง
วิ่งวิ่งวิ่ง
สวิงอันใหญ่อยู่บนสวิงอันใหญ่อยู่บนอันเขียวไปก่อนไปก่อน อันเขียวอยู่บนป๋าอย่าเชิดป๋าอย่าเชิด ป๋าอย่าเชิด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  เอาสวิงใหญ่มา ครอบหาง ครอบหางยกขึ้นพร้อมกันหนึ่งสองโอ้
อ้าย เฮ้
ย
ย
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยกล้องกล้อง
เสีย เสียสละสวิงไปอีก
โอ้ย
สวิงนี่มีไหมไม่ใช้
ต้องทำเอง
เฮ้ยเหา
ไม่เป็นไร นี่ไงป้ายป้ายที่หนูเกี่ยวอ่ะเออมันสะบัดหลุดอะดิ
เข้าแค่เนี้ย
ฮะ อ๋อขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ครับ โอ้
โน่น
ถ่ายปลาถ่ายปลาถ่ายปลาเขา
ให้น้ำสวิตหน่อยโอ้หนูกดในนี้ออกแล้วอ่ะ
อ่ะ ฮะ
โอ้เมื่อกี้หนูกว่าจะพุ่งไปเอานี้ได้ ให้น้ำสวิตหน่อย
น่าเปิดน้ำกินเลย เปิดน้ำในน้ำกินมา
เปิดแฟลชเปิดแฟลชให้พ่อดิ
มือแก้ตีไปทั้งนั้น
เอาสวิงออกกันดิ
เดี๋ยวสิ ใจเย็นครับ มันขึ้นมาแล้ว มันอยู่บนเรือแล้ว
ดูนี่เหาไอ้เหา
โอเคครับผมเกมนี้เราชนะครับ
เอ้สุดยอด
เกมนี้เราชนะ
โอ้โห
ไปป๋ากินน้ำก่อน
ชั่วโมงไหมเป็นชั่วโมงไหม กี่นาที
เกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงนะ
ครับ มันตามกันสองตัวไม่งั้น
โอ้โห
ยี่สิบถึงไหมเนี่ย
ขวา
ไม่ ไม่ถึง
เกือบถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวป๋าเรากินน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ครับ
โอ้
สิบแปดโลครึ่ง
ตะขอไปเลยครับอันหนึ่ง
เข้าอยู่แค่นี้
เข้านี่ครับสะบัด นี่ต้องมาเกี่ยวเอง
แต่ขอลอกหมดเลยว่ะ
ลาเลยเอาตะขอลงมาดูลาเลยนะมันไม่กล้ายกขึ้นไง
งางอ่ะ
เนี่ยมันง้างเนี่ยมันลาเลยเนี่ย ต้องช่วยกันครอบหัวต้องใช้สวิงด้วยนะครับ
สวิงสองอันเลย
อ่าสวิงสองอันครอบหัวครอบกลาง
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดเดี๋ยวให้ป๋าเราพักเหนื่อยก่อนครับเดี๋ยวเราจะ save save ไปก่อนนะครับนะ ก็ได้เห็นแล้วล่ะ เห็นแล้วนะป๋าเนาะเห็นแล้วว่าเราคือเอาขึ้นมาแล้วป๋าสุดยอด โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ย โอเคครับ
เดี๋ยวมันจะขาดตรง
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ป๋าเรา ทำสำเร็จตอนนี้ป๋าพูดอะไรมากไม่ได้ครับ
เหนื่อยมาก
เร็จหมดแล้วตามที่ขอเลย
เออ อ่า
วันนี้สำเร็จตามที่ขอหมด
ใช่
ครบทุกชนิด ยอดเยี่ยม
โอ้โห ป๋าสุดยอดอ่ะ โอ
ทีม้งานสว
ย ยังไงป๋าแท็กหน่อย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 
เออทีมงานสวทีมงานสว
แท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กป๋าให้กำลังใจหน่อย
แท็กมาแท็กมาเลยแท็กมาเลยเออโอ้ย
เอาแท็กหน่อยแท็กหน่อยเฮ้ โอ้ย
โอ้ยเอาไอ้ไอ้หนุ่มหน่อยใครดิ
เอ้ย เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กต่อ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 เอ้ยเอ้ย
เอ้ ย เอาแทงหน่อยแทงหน่อยหน่อย เอ้ ย
เอาข้างหลังตื่นหรือยัง
ปล่อยปลาอยู่
เฮ้ยกำลังงมปลาอยู่
เอ
ดำน้ำไม่หาปลา
อ นี่คือความสุขนะครับเออความสุขเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับเพราะว่าตัวเมียเดี๋ยวพอมันจะออกลูกอยู่นะ
อืม
เออเดี๋ยวมันจะมีมาอีกครับ
ตัวผู้มันตามอยู่เมื่อกี้อะ
อ่าลูกมันตามอยู่
เมื่อกี้ตัวผู้มันตามอยู่
เออ
ตัวเล็กกว่าตัวนี้อีกนิดนึง
เออ
ผู้มันเล็กกว่า นี่มีเหา
เป็นไงป๋าสมใจอยาก
มีเหาติดตามมาด้วย
น่า เออมาคู่มาคู่
เหาไม่เหรอ
ขอบคุณขอบคุณทริปนี้นะครับโอ้ยสุดยอด
โอ้สุดยอดสุดยอด
อืม <laughs>
ถ่ายรูปเสร็จแล้วทิ้ง
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเป็นไงป๋า
โอ้นี่
สมใจอยากเนาะ
สงครามยังไม่จบนะครับยังยังยัง
อ่าอ่า อ่าเกม
นี่เพิ่งเริ่มต้น
เกมยังไม่จบใช่ไหมยังมีอีกใช่ไหม
ยังยังครับยัง
โอเค
ยังมีต่อ